โอเคนะครับ หลังจากที่คลิปที่แล้วเนี่ยมีการทำสอนเรื่องของการล้างเครื่องไปแล้วนะครับ คลิปนี้ก็จะมาชงกาแฟ Starbucks Americano นะครับ ซึ่งตรงนี้เขาจะมีขีดบอกระดับน้ำไว้นะครับ แคปซูลนี้ใช้น้ำประมาณ สองร้อยสามสิบ มิลลิลิตร หรือ เจ็ด ขีดนะครับ อันนี้ตัวแคปซูลนะครับ ผมได้ใส่ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับนี่ โอ้โห มันเจาะเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ การปิดปุ๊บคือการเจาะนะ อุ้ยตายแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเจาะแล้วอย่าไปกดเปิดนะ โอ้ตายแล้วนี่พลาดละนะครับ โอเค ไม่เป็นไร อ่า แล้วก็ปิดไปนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวขอจะเลื่อน ผมจะเลื่อนตรงนี้นิดหน่อยนะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับ เนื่องจากแก้วมันเตี้ยนะฮะ มันไม่สูงมากก็จะใส่มาตรงนี้นี่นะครับ แล้วก็เลื่อนตัวนี้เราเลื่อนมาอยู่แล้วเจ็ดขีดเนาะ นี่นะครับ มันเลื่อนได้ อันนี้คือเจ็ดขีด แค่นี้พอนะครับ หลังจากนั้นเราก็กดมาที่น้ำร้อนนะครับ เราก็จะได้กาแฟหอมกรุ่นนะครับโอ้โห ตัวขีดมันก็ค่อยลดลงมาเรื่อยๆนะครับ โอ้โห ขีดประมาณนี้เลยเหรอ เหมือนน้ำมันจะเยอะไปป่ะเนี่ยนะฮะ ไม่แน่ใจนะครับ โอเค เรียบร้อย ตีกลับปั๊บ โอ้โห ทำไมตอนชงเองมันด้วยเครื่องตัวอื่นนะครับ ผมใช้พิโกโลชงผมกะเวลาน้ำมันไม่เยอะขนาดนี้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจริงๆเนี่ยมันได้ สองร้อยสามสิบ มิลลิลิตร เหมือนที่ไอ้นี่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมารู้กันนะครับ จริงๆเนี่ยดูสวยอร่อยมากนะครับ เดี๋ยวผมจะเทเนาะ เฮ้ย ใช่จริงด้วยนะครับ โอ้สองร้อยสามสิบ มิลลิลิตร นะครับ นะ โอ้โห นะครับ เพราะนั้นก็ตรงเป๊ะนะครับ ได้ สองร้อยสามสิบ มิลลิลิตร โอ้โห มันอ่อนขนาดนี้เลยเหรอ ไอตัวอเมริกาโน่นะครับ จริงๆ ถ้าเกิดมันดูอ่อนมากนะ เราก็สามารถที่จะปรับตัวนี้ได้นะครับ ถ้าเราอยากกินเข้มมากนะครับ เราก็แล้วแต่เราเลยนะครับ แต่อย่างนี้ โอ้โห นะ สองร้อยสามสิบ มิลลิลิตร เยอะมากนะครับ นี่คือกาแฟอเมริกาโน่นะครับ นี่ครับ อเมริกาโน่ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ